ข้อที่ 2 ครับ โจทย์เขาบอกว่า ในการบันทึกภาพการกระพือปีกของนกชนิดหนึ่ง พบว่านกกระพือปีกด้วยความถี่ ความถี่คือตัวแปร f เล็กครับ 20 เฮิรตซ์ โจทย์ถามคาบ T ใหญ่ครับ และความถี่เชิงมุม โอเมก้าของการกระพือปีกครั้งนี้เป็นเท่าใด หาตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับ ในการหาคาบ คาบเด็กๆสามารถหาได้จากความสัมพันธ์ของความถี่และคาบนั่นเองครับ โดยการหาจาก t เท่ากับเศษ 1 ส่วน f ก็ได้นั่นเอง ดังนั้นพอแทนค่าเข้าไปปุ๊บ t จะเท่ากับเศษ 1 ส่วน 20 ครับ ซึ่งหารกันออกมาแล้ว 1 หาร 20 ก็จะมีค่าเป็น 0.05 หน่วยเป็นวินาทีนั่นเองครับ ในส่วนถัดมาครับในการหาโอเมก้าหรือความถี่เชิงมุม โอเมก้าในที่นี้สามารถหาได้จาก 2 สูตรครับเด็กๆครับ เด็กๆสามารถหาได้จากโอเมก้าเท่ากับ2พายส่วน t หรือโอเมก้าเท่ากับ2พายคูณ f ก็ได้ เพราะว่าในที่นี้เรามีทั้งตัวแปรที่เป็น f แล้วก็ t ที่เราเพิ่งหามาเมื่อกี้นั่นเอง ขออนุญาตใช้ตัวแปรพาหาตัวแปร f ละกันนะครับ โดยโอเมก้าก็จะเท่ากับ2พาย f โอเมก้าจึงมีค่าเท่ากับ2พายในที่นี้สามารถแปลงค่าออกไปได้เลยก็ได้กลายเป็น 3.14 นะครับ แล้วก็ความถี่ก็คือโจทย์บอกคือ 20 เฮิรตซ์ ดังนั้นโอเมก้าของเราก็จะมีค่าเท่ากับ คูณเลขออกมาปึ๊บปึ๊บ ก็จะกลายเป็น 125.66 หน่วยเป็นเรเดียนต่อวินาทีนั่นเองครับ